สื่อออนไลน์เว็บไซต์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้สี่ยุคใหม่ส่องทุกมุมมองสะท้อนความจริงเข้าใจเข้าถึงการมีส่วนร่วมรู้คนรู้งานรู้พื้นที่พัฒนาคนพัฒนางานพัฒนาความคิดขับเคลื่อนในมิติต่างๆเพื่อชาวประชาซอฟต์พาวเวอร์ก้าวทุกที่ทุกแห่งสู่โลกโซเชียล
พันตำรวจเอก ทวี สอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมประชุมเพิ่มความเข้มปราบยาเสพติดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานจากกระทรวงยุติธรรมว่าพันตำรวจเอก ทวี สอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนภายหลังการประชุมคณะกรรมการติดตามเร่งรัดการดำเนินงานป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดครั้งที่ หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่านายกรัฐมนตรีที่ต้องการให้ประชาชนมีความพึงพอใจมีความเชื่อมั่นและปัญหายาเสพติดได้รับการแก้ไขอย่างยั่งยืนโดยเบื้องต้นได้ให้ดำเนินมาตรการในทุกด้านอย่างเข้มข้นยี่ งอขึ้นประพันธ์ฤทธิวงศ์บรรณาธิการเว็บไซต์สื่อออนไลน์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้รายงาน
ยาเสพติดได้รับการแก้ไข แล้วก็ประชาชนเชื่อมั่นและมีความพึงพอใจ ก็ในที่ประชุมก็ได้ มีตัวชี้วัดในเรื่องความพึงพอใจของประชาชน ความเชื่อมั่นของประชาชน และยาเสพติดได้รับการแก้ไข อย่างยั่งยืนนะฮะวันนี้ ก็มีมาตรการทุกมาตรการที่จะต้องเข้มข้น แต่เราก็ในช่วง เก้าสิบ วันเนี่ย เราจะมีการเร่งรัดติดตาม ในเรื่องสำคัญคือกลุ่มดีมาน หรือผู้ใช้ยาเสพติด เราพบว่า ผู้ผู้เสพหรือผู้ใช้ยาเสพติดเนี่ยอยู่ในชุมชนหมู่บ้านเนี่ย อาจจะน้อยกว่าอยู่ใน เรือนจำและก็คุมประพฤติ เพราะเรามีตัวเลขในสองกลุ่มเนี่ย มากกว่าตัวเลขที่อยู่ในหมู่บ้าน แต่เราก็มีจุดอ่อนอยู่จุดหนึ่งก็คือ ในอดีตเรามี กฎหมายฟื้นฟู คือถ้าเป็นผู้เสพยาเสพติดจะถูกบังคับบำบัด สี่เดือน แต่ว่าพอมาใช้ประมวลแล้วคนกลุ่มนี้ ไม่สมัครใจไปบำบัด แล้วก็ศาลได้สั่ง รอลงอาญา คือจับแล้วเป็นศาลแขวง ใช้เวลาสามวันก็ปล่อยออกมาแล้ว แล้วก็ ไปอยู่ในชุมชนหมู่บ้านเหมือนเดิม แล้วก็ไม่ได้บำบัดรักษา ก็เราก็มีช่องทางที่จะ ทำยังไงจะเพิ่มเงื่อนไข ขอให้ไปบำบัดรักษา คือคนกลุ่มนี้รวมถึงคนอื่นๆเนี่ยในสามเดือนเนี่ยเราวางเป้าว่าจะนำคนประมาณสักสองแสนกว่าคนเนี่ย มาบำบัดรักษา คือผู้เสพเป็นผู้ป่วยก็คือคนกลุ่มนี้ เราต้องการให้เขามีสุขภาพที่ดี แล้วก็ได้รับ การฟื้นฟู คือจะต้อง บำบัดฟื้นฟูจะจะจะต่างกันในอดีต ในอดีตนั้นเราไป ให้กรมคุมประพฤติแล้วก็จะส่งไปโรงเรียนวิวัฒน์พลเมือง แต่ตอนนี้ก็จะขอความกรุณากระทรวงสาธารณสุขเป็นเจ้าภาพไปคัดกรองว่ากลุ่มไหน ควรมีจิตเวชกลุ่มไหนต้องคัดกรองใหม่นะคัดกรองแบบทั้งระบบเป็นสหวิชาชีพ แล้วก็กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มใหญ่ที่ที่แตกต่างกัน คนเนี่ย มาคุยกันแล้วบอกว่าให้ปัญหาอาชญากรรม ที่กลุ่ม สองแสนคน คือเอาเอาแค่ปีเดียวเอาสักแสน คนกลุ่มนี้ ช่วงอย่างส่วนหนึ่งอันนี้ผมเคยคิดไว้ในใจว่าจะฝาก ให้กับ ประชาชน มีคุณภาพชีวิตที่ดี
เสริมเข้ามาในเรื่องเดียวกันนี้เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้น ตอบคำถามที่ว่ามั่นใจไหมเราตั้งใจเต็มที่และมั่นใจว่าเรื่องนี้จะสำเร็จ
เรื่องสถานที่ฟื้นฟูสถานที่บำบัดต้องมีให้พร้อมทุกจังหวัดนะครับแล้วเราก็จะเน้นใน ยี่สิบห้า จังหวัด ที่ทางนายกรัฐมนตรีได้รวบรวมปัญหาและยกระดับไว้ ในเรื่องของ เรื่องใหญ่อีกอันหนึ่งที่ประชาชนเดือดร้อนผู้ค้ารายย่อย ซึ่งมีจำนวนมากจะต้องได้ถูกการสืบสวนจับกุม อย่างตรงไปตรงมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราไม่อยากให้มีกลุ่มผู้ค้ำยัน หรือเขาเรียกว่าพวกไม้ค้ำให้กลุ่มผู้ค้ารายย่อยก็คือเจ้าหน้าที่ ที่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเราก็จะต้องจัดการเด็ดขาด